สวัสดีค่ะพี่ภูจากช่องมีนามาเล่านะคะพี่ภูมีเรื่องอะไรจะเล่า
สวัสดีครับ จ้ะ นี่ธันวาเอง ยังไม่มีนาเลย
อีกนิดนึงก็จะมีนาละอ่าพี่ภูเล่ามีนาฟังหน่อยมีเรื่องอะไรเล่ามีนาฟังไหมคะ
อ่าโอเค เรื่องเล่าก็คือตอนนี้พี่กำลังเปิดบริษัทชื่อ Classroom Talent
อาค่ะ
นะค่รับ เป็นบริษัท Talent Management
ค่ะ
ก็คือดูแล น้องๆ รุ่นใหม่ที่อยากเป็นนักร้องนักแสดง
ค่ะ
ดาราอินฟลูนะครับ หรือว่าอาจจะ
อืม
มีความชื่นชอบในกีฬา
ค่ะ
บางประเภทหรือหลายๆประเภท
ค่ะ
ที่อยากเป็นนักแสดงด้วย
อ่า
อ่าอย่างนี้ ก็เปิดบริษัทขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตอนนี้มีผลงานเรื่องแรกที่เปิดตัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือซีรีส์ซีรีส์ Given
ค่ะอืม
นะครับเป็น เป็น
ซีรีส์วายอ่า
ต้นฉบับ เป็นต้นฉบับของญี่ปุ่น เป็นมังงะจากญี่ปุ่นนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ พี ของญี่ปุ่น จริงๆเป็นเป็น coming of age เป็นความฝันการไล่ตามล่าความฝัน
อ่า ค่ะ
ของวัยรุ่นที่อยากเป็นนักดนตรี อยากเป็นนักร้อง
ค่ะ
อยากเป็นศิลปินนะครับ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขาเป็น boy love
อ่า
อ่าแต่ว่ามันไม่ได้เน้นที่ boy love แต่มันเน้นที่มิตรภาพและความรัก
ค่ะ
ของเพื่อน
ของทั้งแปดคน
ใช่ครับ
อืมในอนาคตอยากทำยูริด้วยป่ะคะ
ก็ คำว่าต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อน อยากทำไหมพี่อยากทำทุกอย่างเลย
อ๋อ
เอาจริงๆ คือหมายถึงว่าอยากทำทุกอย่างถ้ามีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีซอส
อืม
บางทีเรามีซอสมาเป็นเด็กผู้หญิง
ค่ะ
เราก็รู้สึกอุ๊ยทำอะไรได้บ้างอ่ะเมื่อก่อนก็จะไปเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ไปอ่ะทำซีรีส์ยูริได้ด้วย
อ่า
ก็แปลว่าถ้าเรามีเรามีซอสใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือเราได้บทมาเหมือนอย่างเงี้ยเราได้บทมามาจากเรื่องเอ่อ
ค่ะ
Given
ค่ะ
เราก็ถึงได้ไปหานักแสดง
นักแสดงอืมแล้วในเรื่องนี้เล่นดนตรีกันด้วยพี่พี่พี่ผู้อยากจะเอาเพลงอะไรของพี่ผู้มาให้เด็กๆทำบ้างไหมคะว่าพี่ผู้ทำเพลงดังมาเยอะมาก
ครับ ใช่ คือคือถ้าจะเอาเพลงของพี่เลยนะ
ค่ะ
อืมพี่ว่าเพลงที่เหมาะกับเรื่องนี้ถ้าถ้านะ
ค่ะค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะเขาจะใช้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่าอะค่ะ
ถ้าเหมาะคือเพลงคนข้างเคียง
อ๋อ
เพราะว่า ในเรื่องมันมีเรื่องของความรักและความผิดหวัง แล้วก็สุดท้ายก็ หันไปหันมาก็ถึงได้มา
ปะแหมกันเองอ่า
เจอคนใกล้ตัว มันเหมาะกับคนข้างเคียงมากเลย
เจ๋งมาก ร้องขึ้นมาสักนิดเนี่ยค่ะได้ไหมคะพี่ผู้
จงโปรดเลี้ยวมอง มองคนข้างเคียง
คนข้างเคียงนี่ทันเห็นไหม
เธอนั้นคงเป็นเช่นเรา
โอ้ยเสียงดีเลยค่ะ
โดนใครเขาทำใจให้มองเศร้า มาเถิดมาเถิดเรารักกันมาบอยเลิฟ
โอเคขอบคุณมากนะคะพี่ภูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอ้ยแต่ได้ ได้จริงได้จริ
ใช่ไหม อ่า
ง ได้จริงเขียนค่ะขอบคุณค่ะ
คนข้างเคียง
อุ้ยกระชับสามนาทีได้เลยแก